สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ วันนี้โค้ชทิพซ่านะคะ ก็จะมา พารู้จักนะคะ จุดเข้าจุดออกนะคะ แล้วก็การใช้เทรนนะคะ การบอกเทรนนะคะ บอกยังไงอะไรแบบไหนเราจะรู้เมื่อไหร่เราควรจะเข้าซื้อเมื่อไหร่ควรจะเข้าขายนะคะ ก็ ลองดูนะคะว่าทุกคนเนี่ยใช้เทคนิคเดียวกับโค้ชทิพซ่าหรือเปล่านะคะ แต่ว่าโค้ชทิพซ่าบอกเลยว่านะคะ ง่ายที่สุดเลยนะ แบบรูปแบบที่โค้ชทิพซ่าใช้อะนะคะ ไปดูกันเลยจ้า มาค่ะนะคะ รูปแบบที่โค้ชใช้นะคะ ก็มีไม่กี่ indicator นะคะ อันนี้เราจะต้องเรียนรู้เบื้องต้นกันก่อนนะคะว่า indicator คืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเราใช้ indicator กี่ตัวนะคะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะคะ ทิปซ่าใช้ indicator มีไม่กี่ตัวนะคะ อันนี้ก็คือตัวแรกที่จะให้รู้จักก็คือ EMA นะคะ EMA นะคะ หรือว่า moving average นะคะ ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยเนาะ ค่าเฉลี่ย ย้อนหลังนะคะ อย่างเช่น M5 อย่างเงี้ยค่ะ EMA 5 ก็คือว่านับย้อนไป 5 แท่งนะคะ 5 แท่งเขาคิดว่ายังไงนะคะ เขาคิดว่าลงหรือขึ้นหรือยังไงนะคะ 5 แท่งเขา 5 นาทีเนี่ย 5 แท่งเขาคิดว่ายังไงนะคะ แล้วก็ EMA 14 นะคะ EMA 14 ก็คือย้อนไป 14 แท่งเขาคิดว่ายังไง ก็หรือว่าราคา 14 แท่งก่อนหน้านี้เขาคิดว่ายังไงนะคะ เขาให้แนวโน้มว่าอย่างไรนะคะ เพราะว่า EMA เนี่ยจะบอกเกี่ยวกับแนวโน้มนะคะ แล้วก็มี EMA 200 นะคะทำไมถึงใช้ 3 เส้นนะคะ 200 เนี่ยเป็นเส้นที่ค่อนข้างแข็งนะคะ ก็คือว่าเป็นเส้นที่ ค่าเฉลี่ยที่บอกว่า 200 แท่งที่ผ่านมาเขามีแนวโน้มว่าอย่างไร อย่างนี้นะคะ ในการดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอนกันในคลาสนะคะ ว่าในการดูดูยังไงนะคะ วันนี้ให้มาดูก่อนว่า โค้ชทิปซ่าเนี่ยใช้กี่อย่างนะคะ ในการดูเทรนด์นะคะ ในการที่จะตัดสินใจเข้าซื้อเข้าขายในตลาด Forex นะคะ ไปต่อนะคะ สิ่งที่ต้องดูก่อนเทรดนะคะ ก็คือมีในเรื่องของเทรนด์นะคะ แล้วก็แนวรับแนวต้านนะใส่อินดี้ดูข่าวนะคะ ตรงนี้ก็คือทำไมต้องดูข่าวเพราะว่าเราเทรดสั้นไง โค้ชทิปซ่าไม่ได้ run trend นะคะ เทรดสั้น เทรดสั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องดูข่าวนะคะ เพราะว่าข่าวมีส่วนทำให้กราฟดีดปูดปาดนะคะ ทำให้กราฟดีด แล้วก็ทำให้เราอาจจะผิดหลงทางอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีส่วนมากๆเลยนะคะ ในการที่จะเข้าเทรดเนาะ มาดูค่ะนะคะ อันดับแรกก็คือดูเทรนด์ใช่ไหมคะ แนวรับแนวต้านเราต้องรู้จักนะคะ เราต้องหาให้เจอค่ะนะคะ แนวรับแนวต้านนะคะ แนวต้านก็คือนะคะ พอมันไปถึงจุดที่มันแบบว่า ราคามันขึ้นมาสุดๆแล้วนะคะ แล้วก็ ราคาเก่าราคาเดิมนะเคยขึ้นมาถึงจุดนี้ แล้วพักกราฟทิ้งตัวลงไปนะคะ เราจึงมองว่าแนวต้านคือแนวที่เราต้องระวัง sell หมายความว่าเราอาจจะเล่น sell ได้นะคะ แนวรับก็คือกราฟมันลงมาจนถึงแนวรับแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยว โอเค แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะ แนวรับแนวต้านแล้วก็ต้องมีเส้น trend line ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเส้น trend line สีแดงๆเนี่ยค่ะเส้น trend line นะคะเส้น trend line เส้น trend line นะคะ ถ้าเรา รู้ว่าเส้น trend line อยู่ตรงไหน เราก็ตีไปเลยค่ะนะคะ เส้น trend line จะบ่งบอกว่านะคะ ราคาอดีตชาตินะคะ ไปอยู่ตรงไหนมานะอดีตชาติเฮ้ยมันเคยขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเส้นจะทะแยงขึ้นไป พอมันชนเส้น trend line ปุ๊บมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราดูรูปแบบ pattern การกลับตัวเราก็สามารถที่จะ confirm ได้นะคะ ว่าเราควรจะเข้า buy หรือเข้า sell นั่นเองค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นเส้น trend line ขาขึ้นนะคะ ขาขึ้นทำไมถึงเป็นขาขึ้นคะเพราะว่าเห็นไหมคะกราฟมันวิ่งขึ้นข้างบนทะแยงขึ้นไปข้างบนนะเห็นไหมยก low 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 นะคะอันนี้ถึงจะทิ้งตัวลงมาแต่ก็ ไม่ได้ต่ำไปกว่า low เก่านี่ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็ยังสูงกว่า low เดิมอยู่ดีนะคะ ก็ยังเป็นคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ดีนะคะ ในเทรนใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราจะทำให้แบบเฮ้ยมันมาชน trend line แล้วนะ เราจะทำยังไงดี ในเมื่อเขามาชนราคาเก่าที่เขาเคยลงมาแน่นอนค่ะ ว่า เขาจะต้องกลับตัวขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ พฤติกรรมมันก็เดิมๆ เหมือนพฤติกรรมคนซื้อคนขายค่ะนะมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาในตลาดนะคะ คนซื้อคนขายพฤติกรรมเดิมๆอะค่ะนะคะเราก็เอาไว้สังเกตเพื่อหาจุดเข้าซื้อขายนั่นเองนะคะ ไปต่อค่ะเห็นไหมคะ แนวรับแนวต้านแบบนี้ ถ้ามาถึงแนวรับปุ๊บเราก็ระวัง buy นะคะ เข้า buy ได้ก็เข้านะคะ ถ้าไปถึงแนวต้านแล้วก็ระวัง sell นะคะอ่านอย่างเงี้ยไปชนแนวต้านละเส้น trend line แนวต้านอย่างเงี้ยค่ะ เงี้ยค่ะ นี่คือชนแล้วนะคะ ชนเส้น trend line ละอย่างเงี้ยเราก็ระวังนะคะ ดู pattern ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นเราก็ จัด sell ลงมา ถ้ามีรูปแบบของการกลับตัวปุ๊บนะคะ ใน time frame ที่เล็กลงนะ เราก็สามารถที่จะเข้า sell ได้นะคะ เข้า sell เมื่อไหร่เราควรจะ TP ก็มาถึงเส้น trend line ก็ TP ได้นะคะ แบบเนี้ยก็คือ run trend กำไรยาวๆนะคะ แต่ถ้าเล่นสั้นๆ ก็ ต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ในคลาสจะมีสอนแบบละเอียดนะคะอ่ะทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบ pattern นะ pattern เนี่ยจะช่วยทำให้เราแบบว่า confirm ได้ชัดขึ้นถึงได้บอกว่า พอไปชน trend line ปุ๊บ เราจะดูยังไงว่าเราควรจะเข้า sell หรือ buy นะคะ ก็คือเราก็ดู pattern เป็นตัวช่วยเราอีกหนึ่งตัวนะคะว่า เฮ้ย มันไปชน trend line แล้ว แล้วมันก็มี pattern นะคะ ถ้ามันเป็น pattern แบบตัว M อย่างเงี้ยค่ะ ตัว M แบบนี้หรือว่าเป็น head and shoulder นะคะ ก็ต้องรอนะคะ รอให้มันเป็นแบบเนี้ย break out ออกมา break out ออกมาปุ๊บก็สามารถที่จะเข้า sell ได้ เข้า sell ตรงนี้ได้นะคะ ถ้ามันเป็นตัว M แบบนี้เราก็รอนะคะอันลงมาถึงนี่นะคะ รอดีดขึ้นไปแล้วก็เข้า M แล้วเข้า sell ได้เลย เข้า sell run ไปถึงไหนก็ run ไปจนถึง trend line นะคะอ่ะแล้วก็ปิด TP นะคะ TP ตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆนะคะ มันจริงๆการเข้าซื้อขายไม่ได้ยากเลยนะคะอ่ะส่วนตรงนี้เป็นแบบกรุ๊ป sideway ใช่ไหมคะ sideway ขึ้นลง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 แบบนี้นะคะ ขึ้นลงย้ำตรงนี้สามทีเลยสามทีเลย รูปแบบเหมือน การกลับตัวนะคะ แล้วก็break out ขึ้นไป เบรกราคาสูงสูงกว่า high เดิมนะสูงสูงเบรกราคาขึ้นไปนะคะ เราก็รอย่อค่ะนะคะ รอย่อแล้วเราก็เข้า buy แค่นั้นเองเราเข้าอาจจะเข้า buy ตรงนี้ แล้วก็ปิดระยะสั้นตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเข้าตรงนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามันมีแท่งปีดลงมาอย่างนี้ แล้วก็เข้าปุ๊บขึ้นไปก็ปิดแค่นั้นเองไม่ยาก ยิ่งถ้าเล่นสั้น ๆนะคะ ยังไงก็บวกค่ะนะคะ แล้วถ้าได้เทคนิคปิ๊บแป๊บแป๊บของโค้ชทิปซ่านะคะ บอกเลยว่ายังไงคุณก็ได้กำไรนะกำไรมากกำไรน้อย ขอให้เป็นกำไรเหอะนะ ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะคะโอเคอ่ะไปต่อค่ะ ถ้าเป็นเทรนเห็นไหมคะเทรนขาลงมันก็จะ run ลงมาแบบนี้เลยค่ะ ก็ลง run run ลงมาแบบนี้ ลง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 นะคะ จนกว่ามันจะ break out ขึ้นมาแบบนี้ break trend ขึ้นมา เราก็ต้องรอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเข้าตรงนี้รับรองติดดอย แน่ๆนะคะ ก็รอให้เขาเทลงมาก่อนนะคะ พอเขาเทลงมาแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาเทลงมานะคะ นี่คือเทรนลงเขาลงมาเรื่อยๆนะคะก็จะมี low low ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ high ก็จะเป็น high ใหม่ที่ต่ำลง low ก็จะเป็น low ใหม่ที่ต่ำกว่าเดิม high ก็จะต่ำกว่าเดิมนะคะ ลงมาตาม trend line แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขา breakขาลงเนี่ยทะลุ trend line ออกมาแบบนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเล่นนะคะบอกอุ้ยขึ้นแล้วอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปเล่น รอให้เขาอะลงมา test จุดเดิมก่อนนะคะ อาจจะมาแค่นี้หรือเทลงแรงประมาณนี้นะคะแล้วก็ค่อย ช้อน buy นะคะ ช้อน buy ก็ขา buy ก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้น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  ก็รอเบรกแบบนี้ หรือว่าขึ้นแล้วแต่เราจะ TP อะค่ะ TP ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราพอใจกำไรเอาที่เราพอใจนะคะ เราอาจจะไม่ได้ทั้งหมดตรงนี้ เราอาจจะได้แค่ เข้า buy ตรงนี้ เราอาจจะได้แค่ตรงนี้แล้วเราก็ TP แล้ว TP ก็คือปิดกำไรแล้ว แค่นั้นก็พอใจแล้วค่ะ ก็รอให้มันวิ่งมาชน trend line ใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ buy เข้าไปก็จะปิดตรงไหนก็แล้วแต่เราอาจจะปิดตรงนี้อีกไม้หนึ่งอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ตั้งstop loss กำไรไว้แค่นั้นเองนะคะศัพท์เหล่านี้นะคะมีสอนในคลาสค่ะนะคะ แล้วก็เราอาจจะคือในตลาด Forex มันมีหลายคู่นะคะ มันก็จะมีคู่สกุลเงินที่แบบว่า นำอะค่ะ คู่สกุลเงินที่แบบว่าเป็นคู่ buddy กันอะไรเงี้ยค่ะ ถ้า GN ก็คือว่าปอนด์เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมเป็นขึ้นพวก GA หรือว่า GC GC นี่ก็คือ GA ก็คือปอนด์นะคะ เงินปอนด์กับเงินออสเตรเลียนะคะ GC ก็คือเงินปอนด์กับเงินแคนาดา พวกนี้ก็จะวิ่งตาม แบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบจับ pattern คู่อะไรประมาณนี้นะคะ ใช้สกุลเงินเป็นอินดี้ก็ได้นะ อินดี้ทองคำอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น you can you can ขึ้น ทองคำก็จะลง G can ขึ้น ทองคำลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทองลง ไอ้พวกนี้ก็จะสวนทางอย่างเงี้ยค่ะ U can กับ G can ก็จะสวนทาง ถ้าทองลงไอ้พวกนี้จะขึ้นนะคะ เพราะนั้น เราสามารถใช้สกุลเงินเนี่ยเป็นอินดี้ได้นะคะดูในการเคลื่อนไหวของราคาอย่างเช่น 95 นาทีนะคะ พวกสกุลเงินกับทองคำเนี้ยค่ะ กับ index ดอลลาร์เงี้ย เราก็เอาไปใช้เป็นอินดี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข่าวนะคะ ก็คือ อีกหนึ่งส่วนนะคะ ที่จะทำให้เราอะสามารถที่จะรู้ทิศทางของการดีดของกราฟนะคะ ว่าจะดีดไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ข่าวจะมีสีของกล่องข่าวนะคะ ที่จะทำให้ confirm ว่ามันจะไปวิ่งกราฟเนี่ยมันจะวิ่งไปกี่จุดนะคะกล่องหนึ่งเนี่ยประมาณ 500 จุดนะคะ4กล่องแบบเนี้ย4-5 กล่องแบบเนี้ยก็คิดดูกล่องละ 500 จุดนะคะ 5 กล่องก็ 2,500 เข้าไปแล้วนะผลข่าวมีความสำคัญต่อกราฟนะคะ ถ้าจะขึ้นหรือจะลงนะ ถ้าเป็นข่าวเขียวนี่แสดงว่าออกมาดีนะ เป็นของสกุลเงินไหน สกุลเงินนั้นก็จะวิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้ามันไปอยู่ข้างหลังสกุลเงินนั้นอยู่ข้างหลังก็จะทำให้กราฟวิ่งลง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสกุลเงินนั้นๆนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับสกุลเงินนั้นๆ จะออกเป็นสีอะไรนะคะ ถ้าเป็นสีแดงนี่คือเป็นแย่นะคะ สกุลเงินนั้นอาจจะมีแบบดอกเบี้ยปรับ ปรับขึ้นปรับลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้มีผลกับกราฟณช่วงเวลานั้นนะคะ แบบนี้นะคะ พวกข่าวที่ต้องระวังนะคะ ระวังความรุนแรงของผลข่าวคือพวกว่ากรุ๊ปนะคะ พวก chairman อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ please speak อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า พวก please president แล้วก็ chairman อะไรพวกนี้คือเป็นหัวข้อข่าวเป็น keyword ที่มันสำคัญสำคัญนั่นหมายความว่ามีบุคคลสำคัญมีเรื่องสำคัญอย่างเงี้ยค่ะมันมีผลมันทำให้ผลข่าวนั้นน่ะออกมาค่อนข้างรุนแรงกราฟอาจจะดีดแบบรุนแรงนะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค ข้อห้ามของการเทรดข่าวก็คือห้ามเทรดสวนข่าวนะ ห้ามเทรดสวนข่าวเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะติดลบได้นะคะ สิ่งที่สมควรทำถ้าจะเทรดข่าวก็คือว่า pending order ไว้พวกsell stop หรือ buy stop อย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ทราบนะคะว่ากราฟจะวิ่งไปทางไหนส่วนใหญ่มันอาจจะสวิงอะไรเงี้ยค่ะทำ sell stop buy stop ไว้แล้วก็ตั้ง TP ไว้ล่วงหน้าก็ได้นะคะ กี่จุดก็ว่าไปเนาะตรงเนี้ยก็คือได้กำไรเหมือนกันนะคะ เทรดสนุกค่ะ เทรดข่าวนะคะ SL 1 ต่อ 2 อะไรประมาณนี้นะคะ เทรด10 ครั้งแพ้2ครั้งยังไงก็กำไรนะคะ โอเคทำได้ยังไงนะคะ เทรด10 ไม้แล้วก็ได้กำไรเป็นล้าน ทำได้ยังไงล่ะ เทรด10 ไม้ได้กำไรเป็นล้านมันทำได้นะคะ มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับความเข้าใจของการเทรดเนี่ยยังไงนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามาเทรดส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เข้ามาเอากำไรไม่ใช่เหรอคะ แล้ววิธีการใดอ่ะที่มันเป็นกำไรอ่ะ ก็ควรที่จะเข้ามาทำความเข้าใจจริงไหมทำความเข้าใจเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ ลงมือทำแค่นั้นเองนะคะ คนเดียวเทรดคนเดียวก็ท้อนะเทรด2-3คนช่วยกัน ก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ช่วยกันวิเคราะห์ก็เป็นเศรษฐีร่วมกันแค่นั้นเองนะคะ ในตลาด Forex นะบอกเลยว่าไปให้ถึงเป้าหมายต้องพบกับคำว่ากำไรนะไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเจอโค้ชทิปซ่าในเวลานี้นะคะ ทุกคนเข้ามานะคะ จะไม่มีคำว่าล้างพอร์ตนะคะ นอกจากว่าดื้อออกนอกเส้นทางไปเองนะคะ แล้วก็จะพบกับคำว่ากำไรแน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องเทรดตามกันนะ โอเคไหมนะคะ ทองคำเทรดง่ายกำไรปังนะคะ บอกฟรีเนี่ยไม่มีค่าคอร์สนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าสกุลเงินใด ๆ ก็ตามนะคะโค้ชทิปซ่าบอกเลยว่าสอนให้ฟรีๆนะไม่คิดค่าคอร์สเพราะว่าโค้ชทิปซ่ามีประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์มาเป็น10 ปีแล้วในเรื่องของตลาด Forex นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาประสบการณ์ที่มีนะคะมาแบ่งให้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าคอร์สเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณดื้อนะคะ คุณไปเสียค่าคอร์สในตลาดแน่นอนจ้ะนะ แน่นอนแน่นอนเลยนะคะ โอเค มาค่ะ ทีนี้นะคะมาดูค่ะว่า วันนี้นะ เราอ่ะจะเข้าตลาดยังไงนะคะ มาดูค่ะว่าเราจะเข้าตลาดยังไง เดี๋ยวนะ มาดูว่าเดี๋ยวเราจะเข้าตลาดยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะบอกว่าเข้าตลาดยังไงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ดูเทรนด์ให้ออกนะคะ บอกจุดเข้าจุดขายให้ได้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นมหาเศรษฐี ในระบบของ Forex นะคะ ซึ่งระบบของ Forex เนี่ยนะคะ นอกจากกำไรในพอร์ตนะคะ เรายังสามารถได้กำไรจาก ส่วนแบ่งที่โบรกเกอร์แบ่งให้เราด้วยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากทราบอยากรู้อยากเจาะลึกนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะนะคะ ก็จะมี ข้อมูลให้แบบเชิงลึกเลยนะคะ ว่าเฮ้ยนอกจากกำไรในพอร์ตที่เราได้แล้วอ่ะเราจะไปได้อย่างอื่นด้วยไหมได้ค่ะนะคะ แต่ต้องได้ให้ถูกที่ด้วยนะคะ ถูกที่ถูกเวลาถูกโค้ชถูกทีมด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะโค้ชทิพย์ซ่าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของการดูเทรนด์ดูกราฟนะคะ แล้วก็การใช้ indicator นะมีอยู่3ตัวที่ใช้ เดี๋ยวรอบหน้านะคะเราจะมาบอกใหม่ว่า indicator แต่ละตัวเนี่ยเราดูยังไงนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ